พี่น้องเอ๋ยประเพณีเดิมเข้าตามข้องเก่าหีดสิบสอง เปิ่งขั้นล่องของโบราณผ่านมาแต่ข้าวกี จัดให้มีงานเล่นเป็นบุญการงานใหญ่ บุญบังไฟเขากะเอิญเซินแถนไทยได้แตงฝน ตามตำนานได้สืบคนฝนบ่ลังห้วยห้ำ พญาแถนเป็นผู้ทำให้ลังลงชมพู่พื้นคนในผืนดินลาปรารถนาให้ฝนน้ำฝนตกห้ำสู่แผ่นพื้นได้ตกกาเห็ดนาย่ามบังไฟขึ้นสู่ฟ้านั่นหมายว่าฤดูฝนแถนต้องบันดาลดลให้เกิดฝนตกห้ำย่วยตกย่ำซ้วยขาดฝนฟ้าฝนบ่มาดินแห้งไง พญาแถนเบี้ยวบ่ได้ไปว่อนไหวพอพญาเท่าขั้นคากบ่ซาอาสาซอยเมืองคนต่อสู่จนพญาแถนเศร้าต่อก่อนย่อมพาย คนทั้งหลายเลยเต่าถือเอาเป็นบุญใหญ่จุดบังไฟขึ้นสู่ฟ้าสัญญาทวงบอกแทนพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย โอ้ เฮาโอ พวกเสิงเฮาโอ
โอเฮาโอ พวกเสิงเฮาโอ
โอมพุทโธ นะโมเป็นเขา
โอมพุทโธนะโมเป็นเขา
ธรรมเจ้าพร้อมทำทั้งสอง
ธรรมเจ้าพร้อมทั้งทั้งสอง
ขอให้ลงมาสู่มาซอย
ขอให้ลงมาสู่มาซอย
พวกข้าน้อยสิลำเสิงโบราณ
พวกข้าน้อยสิลำเจิงโบราณ
ตามตำนานพระแดงนางไอ
ตามตำนานพระแดงนางไอ
บุญบังไฟใหญ่สืบต่อกันมา
บางไฟใหญ่สืบต่อกันมา
ถึงเวลาได้พากันแต่ง
ถึงเวลาได้พากันแต่ง
ทุกหนแห่งทั่วภาคอีสาน
ทุกหนแห่งทั่วภาคอีสาน
เพื่อบนบานบูชาตามฮีต
เพื่อบนบานบูชาตามเหตุ
ตามจารีตพ่อแม่เพิ่นขอ
ตามจารีตพ่อแม่เพิ่นขอ
มอมอสอบ่ลืมของเก่า
มอมอสอบ่ลืมของเก่า
ทุกหมู่เรา ได้โฮมแต่งแปลงบุญ
ทุกหมู่เราได้โฮมแต่งแปลงบุญ
ความอุดหนุนดูแลใจใส่
ความอุดหนุนดูแลใจใส
บุญบังไฟใหญ่ขอฟ้าขอฝน
่ บุญบังไฟใหญ่ขอฟ้าขอฝน
ให้ผู้คนนิยมชมชอย
ให้ผู้คนนิยมสมจอย
มาขอหอยขอห่วมบูชา
มาขออ้อยขอห่วมบูชา
ถึงเวลาทำนากันแล้ว
ถึงเวลาทำนากันแล้ว
แทนยาแค้วให้ฝนเทลงมา
แถนยาแก้วให้ฝนเทลงมา
เทลงมาละให้นาน้ำหง
เทลงมาละให้นาน้ำหง
ย่างลงทงได้เห็นน้ำเต็มหนอง
ย่างลงทงให้เห็นน้ำเห็นนอง
ป่าในคลองบืนขึ้นมาไข่
เบื่อในคลองบืนขึ้นมาไข
เอารอบใสใส
่
ได้อ้อมได้แก
เอาลอบใสใส
ง
อ้อมได้แกง
ฝนตกแห้งเช้านาหน้าเสือน
ฝนตกแห้งเศร้าหน้าหน้าเสือน
สุขใดสิเลื่อนมีน้ำมีป่า
สุขใดสิเลือนมีน้ำมีป่า
เป็นชาวนาเพิ่งทำมาชาติ
เป็นชาวนาเพิ่งทำมาศาสตร์
เดือนหกยาขาดเจ็ดแปดยาเขิ
เดือนหกยาขาดเจ็ดแปดยาเขือน
น ขออัญเชิญพญาแถนซอง
ขออัญเชิญพญาแทนสอง
ลงมาซองเหตุกิจกรรม
ลงมาสองเหตุกิจกรรม
กระดานดำสัมพันธ์เฮามาฮอดแล้ว
กระดานดำสัมพันธ์เฮามาหอดแล้ว
เชิญน้องแก้วมาห่วมนำกัน
เสิญน้องแก้วมาห่วมนำกัน
ความสัมพันธ์พากันสืบต่อ
ความสัมพันธ์พากันสืบต่อ
เพื่อสานก่อความสามัคคี
เพื่อสานต่อความสามัคค
สีร้างความดีเพื่อประเทศชาติ
สร้างความดีเพื่อประเทศชาติ
ขอประกาศสานต่อกิจกรรม
ขอประกาศสานต่อกิจกรรม
กาดันดำสัมพันธ์สีบเก่า
กาดานดำสัมพันธ์สีบเก่า
ขอเชิญเจ้าไทยมอทั้งหลาย
ขอเชิญเจ้าไทยมอทั้งหลาย
ทั้งหญิงชายเชิญเจ้าไปห่วม
ทั้งหญิงชายเชิญเจ้าไปห่วม
เชิญไปห่วมเด้อไทยมอขอิ
เช ญไปห่วมไทยมอขอ
ทั้งมอชอคือมอเชียงใหม่
ทั้งมอซอคือมอเชียงใหม่
ตามกันไปไทยนาเลสวน
ตามกันไปไทยนาเลสวน
ขอเชิญชวนหมอพอคือเก่า
ขอเชิญชวนมอพอคือเก่า
คอยมาเว้าบอกเล่าทั้งหลาย
คอยมาเว้าบอกเล่าทั้งหลาย
สาธยายมาสมควรแล้ว
สาธยายว่าสมควรแล้ว
สมโลกแก้วสิได้เต้าลาลง
สมลูกแก้วสิได้เต้าลาล
หากประสงค์ไปยามไปเว
ง หากประสงค์ไปยามไปแว
สารคามเด้อเมียบ้านเกิดเมืองนอน
สารคามเด้อแม่บ้านเกิดเมืองนอน
ขออวยพรผู้ชมสมมาตร
ขออวยพรผู้สมสมมาตร
อย่าเขินอย่าขาดให้ลำลำรวยรวย
อย่าเขินอย่าขาดให้ลำลำรวยรวย
มีแฟนสวยสวยผู้ดีเลือนหมู
มีแฟนสวยสวยผู้ดีเลื่อนหมู่
สิไป สิอยู่ตลอดปลอดภัย
สิไปสิอยู่ตลอดปลอดภั
ลาลงไปนี่ลานลาลงก่อน
ย ลาลงไปนี่ลานลาลงก่อน
แดดอ่อนๆสิอวยก่อนลา
แดดอ่อนๆสิอวยก่อนลา
ปีหน้ามาจังพอกันใหม
ป่ีหน้ามาจังพอกันไหม